สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า
สบายดีพี่น้อง
วันนี้แล้วภารกิจเสร็จภารกิจแล้วเฮาก็สิพากันไปหากินข้าวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่
สบายดีพี่น้อง
เสร็จภารกิจแล้วล่มๆพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เฮาสิไปหากินข้าวปุ้นธาตุโพนบ่ หรือว่าเฮาสิไปกินข้าว เดี๋ยวรอติดตามพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังพากันย่างออกจ้า กะได้กะฝากติดตามท็อปถิ่นสะหวันเด้อพี่น้องเด้อ กับลี่สะหวันนะเขต ติดตามเพิ่นเด้อ เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจ ลี่ก็อยู่เคียงข้างอ้นเสมอ สาวดอนกะเข้ามาอยู่กะดีๆเด้อพี่น้อง แบบอยู่เคียงข้าง แบบให้ความช่วยเหลือคือกันกับลี่ ลี่กะเพิ่นกะน้ำจิตน้ำใจนะ พาไปหาลูกหาหยังได้ สาวลี่กะคล้ายๆคือกับสาวดอนนี่แหละพี่น้อง เข้ามากะลี่บ่อยู่กะเพิ่นกะพาไป กะมีแต่ฝาก FC ของอ้นนี่แหละเด้อจ้า ฝากติดตาม ฝากช่องท็อปถิ่นสะหวันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลี่สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ ไผกะมี FC ถามเฟซ ชื่อเฟซบุ๊กเนาะ ของลี่คือลี่ สีหาราชเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์เข้าไปเฟซบุ๊กเพิ่นอยากติดตาม สาวดอนกะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ อ้นอ่านบ่เป็นพี่น้อง
<laughs>
อ้นหาบ่ฮู้ภาษาอังกฤษเลย อ่านบ่ได้เลย อ่านบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย กะมีคนมาหลายอยู่เด้นี่นะ มาขอพร
กำลังเฮ็ดไปทางหน้า กำลังเดินทาง
เฮาก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายรูปเนาะ พอสิถ่ายไว้นี่
เนาะ
เอาลงเฟซนี่ โอ้ เดี๋ยวเฮากะถ่ายรูปก่อนลี่ สามคนเฮา ไม้โซฟี่เฮาก็มีแล้ว ถ่ายอยู่พระธาตุโพนนี่ หาโอกาสยากเลยเนาะ
ถ่ายเฮ็ดหน้าปกแม่นแล้วเฮาบ่
แม่น แล้วเจ้าถ่ายก่อน เฮ็ดหน้าปกเจ้า ถ่ายต่อหน้าพระธาตุอีฮังพี่น้อง เฮ็ดหน้าปกคลิปให้พี่น้องเด้อ คนกำลังมาหลายๆนะพี่น้อง ตอนนี้สาวดอนกำลังไปเอารถเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิออกไปกินข้าวทางด้านนี้ แต่รถเพิ่นจอดอยู่ด้านนี้ รถเพิ่นจอดอยู่ด้านนี้ รถเพิ่นจอด ก็สิไปเอารถเพิ่นแหละ อ้นสิไปกิน สั่งกับข้าวถ่าพี่น้อง แล้วเฮาก็มาฮอดแล้วเฮาก็มากินข้าวอยู่ธาตุโพนก่อน บางทีก็สิแวะไปหาลูกนะพี่น้องเด้อ สิแวะไปหาไอ้บอล หรือว่ากินข้าวปุ้นบ่ว่าเนาะ บ่แม่นเพิ่น ลมพี่น้อง ผมสังเกตว่ากกไม้เด้อพี่น้อง ลมแฮงแท้แฮงว่า ลมมาเรียรอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันจะลมมืดเข้าดาวนี่ บ่จักมันสิหนาวพี่น้อง ก็แบบคล้ายๆแบบมืดฟ้ามืดฝนนำ มืดฟ้ามืดฝนเลยพี่น้องเด้อนี่นะ ถ้าอ้นเอาเนี่ยพี่น้อง ทางนี้ยังแดดอยู่ ทางบ่อธาตุโพนนี่เนาะ แต่เฮาแนมไปทางพุ้นน่ะมืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝน ถ้าเสียงน้องเสียงขอ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มืดฟ้ามืดฝน ตก เบิ่งร้านขายกับข้าวอยู่ทางพุ้นด้านของพี่ เดี๋ยวเฮาไปนั่งถ่าสาวดอนมาพี่น้อง ตอนนี้ก็มีไม้ แต่มีไม้เซลฟี่พี่น้อง ถ่ายคลิป ถ้าบ่มีไม้เซลฟี่นี่ก็จับเอา ก็จะได้เห็นแต่หน้าใหญ่ๆ เห็นหน้าใหญ่ๆ จ้อๆ
ข้าวปุ้น
เดี๋ยวไปกินข้าวปุ้นก่อนเนาะ แม่น ไปกินข้าวปุ้นเนาะ บ่ได้กินโดนละพี่น้อง คนก็คิดอยาก เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งพี่น้อง สะดอนยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้อง ยังบ่เห็นออกมาอยู่ ตอนนี้เฮาก็สิมานั่งกินข้าวปุ้นพี่น้อง เฮาบ่ได้กินข้าวปุ้นโดน อันนี้คือร้านข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ร้านข้าวปุ้นเพิ่นสิขายเนียนๆ นั่นก็สิเป็นร้านกับข้าวทางด้านหลัง ทางด้าน เป็นแบบร้านขายกับข้าวพี่น้อง ขายกับข้าว สะดอนมาเลยพี่น้อง เพิ่นยังเอารถไปจอด เดี๋ยวเฮาสิย่างไปหาสะดอนพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง สาวดอนเพิ่นกินน่ะ หมี่กะทิเด้อพี่น้องเด้อ อ้นกับสาวลี่สิกินน่ะ
ข้าวปุ้นเด้อจ้า
ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น ของ อันนี้ของลี่ ของอ้น อันนี้ของลี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่สาวดอนเพิ่นสิกินหมี่กะทิ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันพี่น้อง สิแซ่บหรือบ่แซ่บ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลูกสาวดอนเนาะ
แม่น หลายขนาดนี้
สาวดอนเพิ่นก็พามาพระธาตุแล้วพี่น้อง นั่ง โอ้พี่น้อง เอามาเป็นเครือสวน <laughs> หมากถั่วเด้อพี่น้อง อันนี้ค่ะ ถั่วครับ
แซ่บเนาะ
แซ่บ พี่น้อง
ซื้อไว้ได้มาแบบนั้น
ซื้อข้าวกับ คือพี่น้องเด้อห้านนี่แหละนี่ คือแม่ค้าเพราะ
แซ่บ
แต่
ลงมาที่มือตาจะมันเกิดเนาะ
เนี่ยเนาะลงมาเป็นเนาะ เราไป ศึกษาทำขนาด
กินแล้วใส่หวานๆ
พี่น้องเป็นหมดพี่น้อง มากินกระปุ้นทอดโผดน้ำกันเด้อจ้า มาสุดสุดคน สาวลี่กับสาวดอนกะ กันสดๆเลยเนาะ ตัวเป็นๆเย็นกันแต่ในเนาะ
ลงไปจริงๆแล้ว
เสียงงงกับขอโทษขอ
เออเดี๋ยวได้มาก
อภัยด้วยพี่น้องเสียงลมอ้นกะอันก่อน
ตัวจริงอะ
โอ้ย อะไรคน
มันเป็นดีจัง
ว่าลอง เนี่ย
น้ำตาลก้อนเด้อสาวเด้อ
ตัว
ขายดีมาแต่ละมื้อเนาะ
ใส่ให้ดอกลง น้ำตาลก้อนต้มมาใหม่ๆ
ในอยู่
เมื่อฝากมาตอนพอใหญ่ไม่ใหญ่20,000ก็ได้จุกหนึ่งมาจากเมือง หนาหาซองจุกก็ได้เกือบโล
นี่เดี๋ยวคนง่ายๆ เมื่อไหร่สิซื้อซอยเด้อ
ซื้อมาใส่ตู้เมียน หนา20,000จุกละสาวใหม่ ห้องน้อยเดียว
แต่คนไอเนี่ยนะ
ตัวนี้นะสามพวงหา
ขายบักพริกน้ำจ้ะ ขายบักพริกน้ำจ้ะ
ล้มเนาะวันนี้เนาะ
มาเมื่อไหร่ก็จะติดต่อไปเลย
มาเลยพี่น้องแล้วทางใต้ทางใต้ ว่าไม่ใช่หนาวเขาดาวเบิ่งในมือมาอะไร
อืมอะไรอ่ะ
คือฝนตก
ถ้าอยู่เส้นหนูสุดค่ะ
โอ้ยกันดูดิลมมันจะน้อยกว่า
จะเต้น
ขนาดเมื่ออยู่สวัสดิ์เมื่อหนาวก็เลยเขาเอา แต่เมื่อจะออกไปเสกหนาว
ตอน
ดอกบาน่านะ แบบว่าเอารถจี้เพิ่นนี่ประมาณ
ดินขาดำหน้าบ่แล้วแล้ว
ยาสีให้ไง
น้ำตาแสงแบบหนาวๆคือสีนี้เนาะ
อืม มันเก่าไป
บ้านยังกับบ้านจ้ะ
อืม
โอ้จะขึ้น จะเคยไปอยู่บ่ ไปแล้วนั่นก่อนมีโอกาสแล้วเขาจะไป มันก็เคยไปดงลิงเลยเนาะ
มันบอก
แม่นแม่นเพราะว่าไปไปเลยเขาบอกว่าพาเมียมาบ่อนท่องเที่ยวนะ
อืม อืม อยู่กับตัวจะขึ้นบ่
แม่น
เจ้าจ้างบ่จะ
คอยอยู่จะขึ้นใต้นะ
อืมบ้านใหญ่เนาะ
แม่น
เจ้ากับหูเนาะ
อืม เคยบ่ เคยไป จะขึ้นเนื้อบ่ตัวสุดๆหมอสิไป
แม่นขึ้นเหนือ
รู้จักกันอยู่บ่จะขึ้นไปก็จะขึ้นเนื้อคน
ว่าบ่ได้บ่ค่อย
บ่ค่อยรู้จักกันบ่
แม่น คนละบ้าน
เป็นอย่างหิวขนาดแต่คนหิวขาว
ข้าวเช้าพี่น้อง ปลาครับ ข้าวเช้าอยากข้าวแห้งเป็น มันก็ล่มพี่น้องตามถ่ายทำก็ลำบากเอาต่างทำไปเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ สบายดี ฝากช่อง
สบายดี
บาย
ขอฝากสองท็อปสวรรค์ในเด้อพี่น้อง ฝากไปให้กำลังใจในเด้อ
แล้วก็นี่สวัสดีพี่น้องเด้อกับความคิดสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบายหัวกล้องมันก็สั่นๆลมพัดพัดพี่น้อง